เปิดไว้ทั้งวันเลยเปิดเบาะมาปุ๊บกล้องนี่ร้อนจี่เลยอะสามเกียร์มันสามเกียร์มันไปอย่างไกลอะปิด แล้ววะยังหมายว่าเมื่อกี้ผมกดเกียร์ไม่ลงล็อกก่อนไปหมดแล้วรถสอบแบบวิชาเมื่อวานนี้ผมสอบ3วิชานะครับวิชาละ2ชั่วโมงที่ชอบดูดยาดูดบุหรี่อย่างเงี้ย แล้วโรงเรียนผมอะเขาก็จะรู้กันว่ามันมีกล้องวงจรปิดทุกโรงเรียนครับแล้วไอ้พวกนั้นอะไม่รู้เรื่องมันก็ไปดูดกัน จุดจบกูไม่ได้สอบมึงก็ไม่ต้องบูด สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ช่องไอ้คูณนะครับเป็นวันสอบวันที่สองนะครับแล้วตอนนี้เขาน่าจะขึ้นห้องกันแล้วล่ะผมก็ เมื่อได้นั่งเช็ดรถ สาย เช็ดเรื่อยจนมันสายอ่ะ เมื่อวานเสียดายมากเลยกล้องแบตหมดนะครับผมเปิดไว้ทั้งวันเลยเปิดเบาะมาปุ๊บกล้องนี่ร้อนจี่เลยอ่ะ ไม่งั้นผมจะถ่ายโซตึกเพื่อนผมให้ดูนะครับแบบชักยาวอ่ะ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เมื่อวานมันลืมบัตรประชาชน มันขี่ไปออกนอกเลยป้านบ้านป้านแป๊บเดียวไม่อย่างแป๊บเดียวอะ แรงโคตรอะชักตึกอะชักประมาณ14มั้ง ไม่รู้นะ ถ้าเกิดมั่วขออภัยด้วยแต่ว่ายาวยาวยาวมากเลยไม่รู้ว่ามันชักสุดเลยอะ ชักสุดของโซเลยอะ มันบิดมันสามเกียร์มันสามเกียร์มันไปอย่างไกลอะ ไปหมดแล้วรถผมอะ อีกทีหนึ่งคลัตช์ไม่จับเหรอวะ เห็นไหมเป็นไรวะ ผมก็นั่งทำรถแต่เช้าเลย โอ้ยเฮ้ย ไม่เอานะ มันพืดพืดพืดมันเป็นไรวะ เหมือนคลัตช์มันจับไม่จับจับไม่จับอ่ะ จะไปแล้วเหรอจะปิด นะดูดิ แล้ววะ จะหมายว่าเมื่อกี้ผมกดเกียร์ไม่ลงล็อกอ่ะมันก็ต้องลงดิเพราะว่ามันไม่งั้นถ้าเกิดไม่ลงมันจะไปได้ไง ถูกต้องไหม ไปหมดแล้วรถ โอ้ยสอบแบบวิชาเมื่อวานนี้ผมสอบ3วิชานะครับวิชาละ2ชั่วโมงโอ้แล้วก็พักอีก60 นาทีแต่ไม่ถึงรอบผมพักแป๊บเดียวเขาก็เรียกขึ้นแล้วอะ พักแป๊บเดียวเขาก็เรียกขึ้นห้องแล้วอะ เหนื่อยมากๆแล้วผมก็ต้องสอบต่ออีก3 วันนะครับอันนี้มันสอบ ปลายภาคเนาะ สอบปิดเทอมนั่นแหละ แต่ว่าปีนี้ไม่รู้เป็นไรนะแต่ปีนี้เขาบอกว่าสอบเสร็จปุ๊บอีกวันหรือ2 วันนี่แหละเขาบอกว่า อันนี้เขา ตัดเกรดเลย สายแล้ว ถ้าเกิดรถทับบินนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมรถทับใส่กระเป๋าเสื้อไง ถ้ายิงได้เธอ วันไป บางทีมันเหมือนว่าเรารู้ว่าเราทันนะแต่ว่าเราทำไปเรื่อยๆมันเสือกไม่ทันนะ ไม่เป็นไรอีก15 นาที มันมีเมื่อวานนี้โรงเรียนอะไรไม่รู้ว่า รถเสีย แล้วก็ มันมีชอบมีเด็กที่โรงเรียนอื่นมาดูดบุหรี่โรงเรียนผมก็มีครับมันมีทุกโรงเรียนเลยพวกที่ชอบดูดยาดูดบุหรี่อย่างเงี้ย แล้วโรงเรียนผมอะเขาก็จะรู้กันว่ามันมีกล้องอยู่ข้างหลังห้องน้ำตรงห้องน้ำอะคือห้องน้ำชายอะที่เขารู้ว่าตรงไหนดูดเขาติดไว้หมดเลย กล้องวงจรปิดทุกโรงเรียนครับแล้วไอ้พวกนั้นอะไม่รู้เรื่องมันก็ไปดูดกัน จุดจบ เขาอย่างโรงเรียนผมว่าเขารู้ว่าตรงไหนมีเขาก็ไม่ไปดูดกันตรงนั้นแต่ไอ้พวกนั้นมันไปดูดตรงที่มันมี มันไม่รู้ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องยังมีคนสายเหมือนผมแน่นอน สอบประมาณเกือบ9 โมงนะครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ8 โมงเกือบครึ่งแล้วล่ะ ถ้ากูไม่ได้สอบมึงก็ไม่ต้องบวช <laughs> งานบวชถล่มการสอบการทำลายอนาคตแห่งปีแห่งชาติ คุยโทรศัพท์ไป ขับรถไฟมันอันตรายนะ เนี่ยมันก็ยังมีคนที่เพิ่งมา แต่คือจริงเราต้องมาให้เร็วกว่านี้เพื่อการเตรียมตัวที่ดี โอเคครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน อยากถ่ายโซตึกให้ดูว่ะคงไม่มีโอกาสแล้วล่ะ เขาให้เข็นขึ้นเปล่าวะเข็นเข้าเปล่าวะ ไม่รู้จะขี่เข้าไป ร้อยฝนตกเหรอวะเนี่ยแต่ที่อื่นนะบ้านผมเพื่อนผมฝนตกเลย ตึกซี